พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ปลูกอ้อยแล้วจ้าพี่น้อง นะคะ ใส่รถเต็มแล้วพี่น้อง ปลูกอ้อย เห็นบ่ พี่น้องพ้องไป นะคะ พี่น้องคะ ก้อนอ้อย เริ่มปลูกแล้วพี่น้อง ผู้มือนี่สบายเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ พี่น้องคะมันดู ก่อน ครอบครัวตัวอย่าง ครอบครัวเดียวเด้พี่น้องเฮ็ดนี่ บ่ได้จ้างคนนะคะ บ่ได้ลงทุนจ้างนะคะ รถก็รถตัวเองพี่น้อง ไปเช่าแต่ให้ พี่น้องคะ พาชมนะคะ พี่น้องคะ ปลูกอ้อยจ้าพี่น้อง ผัวเมียเพิ่น กำลังปลูกอ้อย พี่น้อง พูนลงไปต่ำๆพุ่นละพี่น้อง กำลังขึ้นมาแล้วพี่น้อง ซูมให้ดูนะคะ พี่น้องคะ กำลังเขาหมอกเขาหมอกขึ้นมาแล้ว พี่น้อง มันหนักเนาะ เสียงดันยังก็โอ้ยสุดยอดเลย เป็ดเป็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เสียงดันแรงมาก บรรยากาศพี่น้อง ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ บรรยากาศกำลังปลูกอ้อยจ้า พี่น้องคะ กำลังพาชมปลูกอ้อยค่ะ พี่น้อง อยู่ในโฮมนี่พี่น้องโฮมยาง เป็นแนวเป็นแถวไปเลยพุ่น นะคะ เลยพาพี่น้องมาเบิ่งสันดอก ให้พี่น้องชมนะคะ พี่น้องจ๋าข่อยพาหมู่เจ้า เบิ่งเพิ่นปลูกอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกง่ายปลูกได้ปลูกสำบายคัก ตะกี้เอาควายไถเนาะพี่น้องเนาะ เอาควายไถแล้วก็คนปลูกแบกทวนทวนแต่สมัยก่อนพี่น้อง สมัยนี้ยอดเยี่ยมมากเลย นะคะพี่น้องคะได้พาพี่น้องมาเบิ่งได้จ้าพี่น้อง เห็นปะ ง่ายมากเลย ผู้ปอนน้ำก้นพี่น้อง ปอนตามหลังนะคะ เห็นปะ พี่น้องจ้า น้องปองไป มักที่ก็เอาที่มักห้าง มักห้างกะ ปอนห้างพี่น้อง นะคะ พี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนได้จ้าพี่น้อง นะคะ บ๊ายบายนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะ